เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิตใจ
มีอะไร
คุณดาวอาการเป็นอย่างไรบ้างคะ อาการแพ้ท้องดีขึ้นหรือยังคะ
ไม่ต้องมายุ่งเรื่องส่วนตัวของฉัน เข้าใจไหม
ดิฉันมาเพื่อจะบอกคุณดาวค่ะ ว่าสองสามวันนี้ คุณดาวอย่าออกไปไหนนะคะ เพราะว่ามีคนจะมาหาคุณดาวค่ะ
ใคร
แล้วคุณดาวก็จะรู้เองค่ะ
โชติรสมันจะพาใครมาหาฉัน ว่าจะเป็นตำรวจ ว่าจะเป็นพี่ต้อง หรือพี่ต้อย ไม่ได้ ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง ฉันต้องทำอะไรสักอย่าง
สาธุ ขอให้คุณต้อยยอมกลับมาพูดความจริง ก็ขอให้ยศรีบพาคุณต้องกลับมาที่วังแสงสูรย์ด้วยเถิด สาธุ
โชคดีนะเว้ยบ่าว เดินทางปลอดภัยแล้วก็ต่อไปเดียวให้เองพบแต่สิ่งดีๆต่างเพศนะที่แรกมานึกว่าเองฟันไปละกัน
ขอบคุณมากครับคุณลุงที่ช่วยเหลือผมมาตลอด
ไม่ เลยไม่พลื้อเรากันเองต่างเพศนี่
งั้นผมลานะครับ
อ้าวหวัดดีหวัดดีหวัดดีเออเดี๋ยวบอกว่าอย่าลืมมาเยี่ยมลุงบ้างนะ
ลาครับลุง
อ่าอ่าโชคดีนะเออ เออ บ่าวเออ ผมจะตินดีๆนะเว้ย
รถคงจะดีใจมากเลยนะครับคุณต้อง ที่คุณกลับไปพระนครกับผม
ผมเองก็ดีใจครับ ที่จะได้กลับไปเจอคุณรถ คุณยศกายทราบไหมครับ ว่าตั้งแต่ที่คุณรถก้าวเข้ามาในวังแสงสูรย์ ความดีของเธอ เปรียบเสมือนกับดอกไม้ ที่ทำให้ทุกคนที่วังแสงสูรย์มีความสุข เธอคอยช่วยเหลือ แล้วก็ยืนอยู่เคียงข้างทุกคน ไม่ว่าจะเป็นยามสุข หรือทุกข์ แม้แต่ผม ที่เธอได้ช่วยมาเป็นคู่หมั้นกำมะลอให้
คู่มั่นกำมะลอ
คุณยศไกรไม่ทราบหรอครับ คุณรถไม่ได้บอกเลย คือว่าคุณรถเนี่ยเขา คุณรถเธออาสามาเป็นคู่หมั้นกำมะลอให้กับผมเพื่อที่จะเปิดทางให้ดาวน้องได้แต่งงานกับต้อยไง
แต่สุดท้าย คุณสองคนก็รักกันจริงๆ ผมไม่เคยรู้เลยนะครับ ว่ารถเนี่ย จะทำทุกอย่างเพื่อคุณขนาดนี้ รถคงจะรักคุณมาก
ผมเองก็รักเธอมากเช่นเดียวกันครับ รอต้อยด้วยนะครับหม่อมย่าค่ะ ต้อยขอโทษค่ะ
หม่อมคะ คือ หม่อมไม่เห็นจะต้องเร่งเดินทางเลยนี่คะ
ฉันใจร้อนอยากจะสู่ขอหล่อนกับย่าหล่อนเต็มทีละ
เออหม่อมคะ หม่อมเลื่อนการเดินทางออกไปอีกสักวันสองวันไม่ได้หรือคะ
ทำไมล่ะ
ก็ ดิฉันจะได้เตรียมตัวไปกับหม่อมด้วยไงคะ
ใครว่าฉันจะให้หล่อนไป ก็บอกแล้วยังไงล่ะว่าหล่อนจะต้องอยู่ที่นี่คอยดูแลไม่ให้นางตีลังกามันชูคออยู่ในวังได้เป็นอันขาด แล้วเมื่อฉันกลับมาเนี่ยหล่อนก็เตรียมตัวแต่งงานกับเจ้าต้องได้เลย
หม่อมย่าคะ รอต้อยด้วยนะคะ หม่อมย่าอย่าเพิ่งรีบไปไหนนะครับต้องรอต้อยนะคะ นี่ สามล้อ เร็วๆกว่านี้หน่อยได้ไหม นี่ฉันบอกให้เร็วกว่านี้ไงเล่าเร็วดิ
เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิตใจ จะเสียอะไรก็ยอมได้ทุกอย่างแม้รัก